อ้าวเอกบ้านทุ่งไปไหนลูก
ไปเวียดนามครับ
ฮะ
ไปเวียดนาม
เปิดช่องหน่อยเป็นไง
เออสวัสดีครับอยู่กับบ้านทั้งตอนทุ่งเอ้ย
บ้านเที่ยวตลอนทุ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านทุ่งตลอนเที่ยว
ถูก
เฮ้ยถูกแล้วอ่ะไปไหนกันครับ
เวียดนาม
ไปไหนยาย
เวียดนาม เวียดนามกลาง
เวียดนาม ว่าไงหมูบ้านทุ่ง
ค่ะ
เอา ไหนบ้านทุ่งไปไหนเนี่ย
ไปเวียดนามค่ะต้องโกอินเตอร์แล้วนะคะ
ก็ เอ้ไปไหนดาวบ้านทุ่ง
ตูเดินไอตูเวียดนาม
เอาเฮ้ยมึงเขมรนี่หว่า เออ พาชาวบ้านทุ่งออกต่างประเทศเป็นไง เออเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเวียดนามกันนะ นะตอนนี้เนี่ยก็คือเข้ามาข้างในแล้วรอขึ้นเครื่องก็ประมาณสี่โมงก็อีกยี่สิบนาทีนะครับ ก็ใช้เราใช้เวลาแก้มบ้านทุ่งใช้เวลากี่นาที
อ่าชั่วโมงยี่สิบประมาณนั้นค่ะ
อ่าประมาณชั่วโมงนะรอโหลดกระโปรงกระเป๋าหน่อยสักแป๊บหนึ่ง ถึงนู่นก็น่าจะหกโมง นะครับ อยากจะบอกให้ว่าแก้มบ้านทุ่งเนี่ยก็คือเขาเอ่อ survey ไว้เรียบร้อยแล้ว ผับข้างที่พักเลยห้าสิบเมตรเขาว่าสั้น
อ่าขับห้างเลยเหรอห้าสิบเมตรเลยเหรอ
อาชาวบ้านทุ่ง อาชาวบ้านทุ่ง ออกต่างประเทศนะชาวบ้านทุ่ง
ปูปลาร้าค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ออกจากประเทศไทยเลยมึงคิดถึงปูปลาร้าแล้วอ่ะ นี่ไม่ได้เดินเข้างวงช้างนะครับเดี๋ยวตอนเราเราต้องนั่งรถไปขึ้นเครื่องนะครับ โอ้โหแต่ละคนนะครับ อ่าเดี๋ยวจับราวไว้หน่อยครับ เจ๊แสงเจ๊แสงบ้านทุ่ง เครื่องน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ แอร์เอเชียน่าจะไปตรงนู้นนะ
Hello เวียดนาม
โจ้บ้านทุ่งอ่า วันนี้พา
บ้านทุ่ง บ้านทุ่งโกอินเตอร์
พาชาวบ้านทุ่งมาด้วยนะเออตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนึงแล้วนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเขาจะพาไปที่สะพาน
สะพาน
อ๋อสะพานสะพานอะไรวะ
สะพานโกลเด้นเกต
สะพานพ่นน้ำ
โอเคไม่ใช่
ไม่ใช่เสือพ่นน้ำ
เมอร์ไลออน
คางสะพาน
เมอร์ไลออนเมอร์ไลออน
เอออีกทีอีกที
เมอร์ไลออน
ใช่เหรอเฮ้ยอันนี้สำสำเนียงโปรตุเกสเลยนะ
ไม่ใช่
อ่าอ่า
โอเคเจอกันเจอกัน
คือมาด้วยกันมาด้วยกันแต่ว่ายังเพิ่งหากันเจอตรงนี้แหละ
เออโอเค
เขาไปทำแกงเขียวหวานกินใช่ไหม เรามีเวลา เตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะทำเนี่ยแกงเขียวหวานอย่างเดียวมาทานตอนเย็นจะไม่มีเวลาแบบนั้นนะครับผม จะไม่มีเวลาแบบนั้นนะครับผมนะครับ เพราะถูกต้องครับแต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าเมืองดานังสมัยก่อนมันไม่ใช่แบบนี้
คือเจริญหูเจริญตาดูแล้ว
นะครับผมนะครับ
โอ้เป็นไงอา
อ่าให้เขาหน่อย อ่าซออ๋อได้แล้วของ thank you
มีก๋วยจั๊บด้วยลูก โอ้โห แกง อ่า
เดินอ้อมไปด้านหลังจะเป็นสะพานความรักครับผม
ไฮไลท์ไฮไลท์นะครับก็ มังกรพ่นน้ำ นู่นสะพานมังกร อืม ไหนหัวมังกร ก็ สวยดีนะครับ เพื่อนๆมาดานังก็จะลืมมาถ่ายสะพานนี้กันนะ สะพานมังกรปกติเสาร์อาทิตย์เขาจะมีพ่นไฟนะ นะครับแต่เขาบอกคนเยอะมาก นะครับพ่นไฟแป๊บเดียวห้านาที นะครับเอออันนี้ก็ได้ feel แบบหนึ่งนะนะครับ อ่า งานงานกล้องก็มา ตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ร้านชื่ออะไรสักร้านนึงแหละ อยู่กลางดานังนะอยู่ใกล้ที่พักเราเดินมาประมาณห้าสิบเมตรนะร้อยเมตรเป็น บรรยากาศร้านเบียร์ นะครับก็เบียร์เป็น tower นี่แหละเหมือนบ้านเรานี่แหละแต่ก็จะ ล้อมๆไปด้วยคนเวียดนามนะ อ่า บรรยากาศเหมือนบ้านเราไหม ที่ขายครับ คล้ายๆนะ เดี๋ยวรอเบียร์เขาก่อน
เป็นไงครับเบียร์เวียดนาม
รสชาติผมว่ารสชาติดีนะ ครับ นี่ทีเด็ดถ้าเรามาเวียดนามแล้วมาดานังนะ เราแนะนำนี้เออนี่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 ไกด์ไกด์เขาเรียกว่าไกด์เราพาไกด์เราพาไกด์ประจำตัวเรามาด้วยต้องมาร้านนี้ใช่ไหม
ร้านนี้ครับ
ร้านนี้ชื่ออะไรครับ
On the Radio
On the Radio เขาแนะนำเลยว่าที่นี่ดีสุด เดี๋ยวจะไปดูไปดูบรรยากาศ จะโดนตีนออกมาหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ คือตอนนี้คือว่าเขาไม่ให้เราเข้าหน้าตาผิดระเบียบ เนี่ยเมื่อคืนนี้ที่เราอยู่ฝั่งนู้นนะ นะครับที่เรามาถ่าย
นะ
อ๋อแม่น้ำ
สะพานมังกร
เขาจะเตรียมตรุษ
ฮา
อ่า
จีนกันแล้วนะครับผมนะครับคนเวียดนามเทศกาลตรุษจีนถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่ของคน
เนี่ยนะครับ อ่า ไปไหนอะวันนี้
วันนี้เราจะไปนั่งกระด้ง
เวียดนาม คนเวียดนามเขาจะหยุดวันเจ็ดวัน
เรือกระด้งเหรอ
นะฮะหยุดงานเจ็ดวันนะ
ใช่ใช่
อ่า
ครับผมนะครับเพื่อจะเล่นตรุษจีนกัน
กระด้งที่หน้า
ก็
นะครับเป็นเทศกาลใหม่ไอ้เทศกาลใหญ่นะครับผมนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไป นั่งเรือกระด้งแล้วเดี๋ยวขึ้นบานาน่าฮิลนะครับ
ฝั่งด้านขวามือฝั่งนู้นนะครับท่านเห็นชิงช้าสวรรค์ไหมฮะ
ที่เห็น
โอ
นู่นอันนั้นก็เป็น้ สวนสนุกนะครับของซันเวอร์นะครับผมนะครับซันเวอร์เนี่ยเป็นคนรวยอันดับสองของประเทศเวียดนามเขาจะเป็นคนที่ลงทุนเกี่ยวกับสวนสนุกสวนสนุกนะครับ
ไปล่องเรือกระด้งนะ นะครับ แก๊งบ้านทุ่งเรา นะครับนี่ เขาแจกหมวกแดงนะ ได้รู้ใช่ไหม
ครับ
ว่าอยู่เวียดนาม <laughs>
น่าจะคล้ายๆเหมือนขี่ช้างบ้านเราอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเออก็ประมาณนั้นนะ
แต่น่าจะมีแต่คนไทย
จริงๆมาเวียดนามกลางเนี่ยคือก็ไฮไลท์นะต้องมานั่งเรือกระด้งใช่ป่ะ
มาดู
อืม แล้วอีกเรื่องนึงของคนเวียดนามคือเสียงแตรรถเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
เออ เขาบอกว่าคือถ้าที่นี่เนี่ยก็คือบีบแตรเนี่ยไม่บีบแตรเนี่ยเป็นผิดปกติ ส่วนบ้านเราเป็นไง บีบแตรอาจจะได้ลูกปืนใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ยนี่มันสะพานมังกรเมื่อคืนไหมเนี่ย เป็นไงหนูแก้มเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง เช็คบิลไปไปกี่ล้านนะเมื่อคืน
เจ็ดล้าน
ฮะ
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้านสอง อืม
คนรวย
คนรวย
บ๊ายบาย
แกงบ้านทุ่งแกงบ้านทุ่ง นี่ อาคองบ้านทุ่งก็มา
บ้านทุ่งตะลุยเที่ยว
เออบ้านทุ่งตะลุยเที่ยวเฮ้ยนี่มันเวียดคนเวียดนามนี่อย่างเงี้ย เหมือนแน่ไหนพูดภาษาเวียดนามดิ
ตาตะเที่ยว
เฮ้ยนี่มันเขมร โลก <laughs> โอ้ก็เป็นบรรยากาศ
อะไรนะตะบืดตะบืดตะบืดอะไรนะ
นั่งเรือกระด้งนะ ตำเบิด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 
ตะบืดตะบืดตะบืดอ่ะ
แรงสู้ๆแรงสู้ไป น้ำแรง
เบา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 
เบาเบาbị
เบาเบาเบา จำเบิดจำเบิดจำเบิด จำเบิดจำเบิดจำเบิด
Biết.
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
Hoài nó đang mày muốn sống hoài.
และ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 เจ๊สองคนนี้แกจะเข้าขากันดีนะ
ก็คือยังว่าอยู่เออกูได้ฝีพายผู้หญิงแล้วเนี่ยเออสบายใจอ่ะ
มี เอ ยืมพายเขาทำให้
เออเอาเอาเอาหน่อยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อย่าอย่าอย่า no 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 เออเดี๋ยวอ้วกแตก
Ô, dũng dũng dũng.
เออ
จำเบิร์ดจำเบิร์ด slow slow slow
เป็นไง เอาแบบเมื่อกี้ไหมสักสักรอบนึง
เล่นไปแล้วครับ
โอ้
เวียนหัวเวียนหัว
อ้วกแล้วนะอ้วกนะนะจะอ้วกเล่นหัวเนี่ย ดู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  เออ no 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 no
อะไรยายเขา
หอยอันอะไรนะ
ฉันหลงทาง
ฮอยอันฉันหลงทาง อ่าตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรนะอีกทีนะฮอยอันฮอยอันก็ เดี๋ยวจะมาเดิน ซื้อของดูของนะครับดูบ้านดูเมืองเขานะฮอยอันนี่ ไทยเขาใช้ได้อยู่
มาเดินทางด้วย
สี่สิบนะ
แต่ทำไมทำไมประเทศไทยมันลดนะ
เอ่อกระเป๋าครับ
วันนี้นะครับรุ่นหลานรุ่นเหลนก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ใช้ชีวิตปกตินะครับผมนะครับอยู่ในเมืองฮอยอัน
เหลืออยู่กี่หลัง อืม อันญี่ปุ่นนะครับ โอ้ โอ้ศาลเจ้าใหญ่
โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางไปถึงจุดที่สามนะครับตามรายการท่องเที่ยว
อ้าวเป็นไงครับตอนนี้อยู่ไหนฮะ
อยู่บานาน่ากิว
บานาน่าฮู
บานาน่าเฮล
ถูกแล้วไม่ใช่บานาน่าฮิล
โอเค บานาฮิล
บานาฮิล บานาน่าฮิลอะไรล่ะ
บานาฮิล บานาฮิล
อ๋อบานาฮิล
ใช่คือเราไปเราต้องเราต้องหิ้วกล้วยมาด้วยเขาบอก
ฮะ อ๋อ <laughs> ถ้าถ้าพูดอีกทีกูตบเลยนะ <laughs> ต้องอะไรนะอ๋อต้องหิ้วกล้วยไปด้วยเหรอ
หงายหลังเลยใช่ไหม เออต้องหิ้วกล้วยลงมาด้วย
อืม
บานาฮิลอากาศปลอดโปร่งปลอดโปร่งสิบหกถึงยี่สิบห้าองศาแต่ตอนนี้สักยี่สิบพอไหม
ประมาณ
ประมาณประมาณประมาณ
สวยอ่ะไม่เคยมามันเป็น
คือบรรยากาศเหมือนกับ มาเลเซีย
เหมือนที่เราไปเออ
มาเลเซีย
มาเลเซียเกนติ้งเหรอ
อ่าเกนติ้งเกนติ้งบรรยากาศคล้ายกันเพราะว่านั่ง ทำหดอยู่บนกระเช้า
น้ำหำห้อยอยู่
หำห้อยอยู่บนกระเช้าเลย
นี่
กระเช้าสวยกระเช้าสวย
กระเช้าสวยเดี๋ยวพวกเราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะครับ
ครับ
เขาให้ถ่ายถ่ายกระเป๋าโหลดกระเป๋าใบใหญ่เอากระเป๋าใบเล็กมานะครับเหลือแค่กางเกงในตัวเดียว
เออเยอะ
ไม่มึงเอากางเกงในสองตัวไง
ก็ใส่เช้าก็ใส่เย็น
อ๋อสองตัวนู่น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  นู่นนะครับไกลๆเห็นไกลๆเดี๋ยวเราจะต้องนั่งกระเช้าไปนะครับ สาวบ้านทุ่งสาวบ้านทุ่ง ทุ่งสุดท้าย ทุ่งสังหาร เอาสาวบ้านทุ่ง พูดเลยหน่อยสาวบ้านทุ่ง
สลองสแลง กลางวัน ตาสลองสแลงกลางคืนตาใสปิ๊ง
อืมอ่ะ เอฟ
ง่วงนอนมากตอนนี้
ง่วงนอนอ่ะพี่น้อยบ้านทุ่งเป็นไงบ้าง
ครับผมสุดยอดครับ
อะไรสุดยอดวะยังไม่ถึงยอดเลยฮะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกนะเมื่อคืนน่ะเหรอ
เมื่อคืนสนุกมากเลย
เดี๋ยวเวียดนามถึงแน่นอน นะครับเดี๋ยวเรารอเตรียมขึ้นกระเช้านะครับ ขึ้นไปนอนข้างบนนะน่าจะเขาบอกว่าน่าต้องสองต่อนะ ข้างบนมีความบันเทิงรอเราอยู่นะครับ บานาฮิล อ่ะ เอายายขึ้นก่อน โอเค
เอาแล้วเจ๊แก้มาเจ๊
โอ้ย
ไม่ต้องห่วง
เขาบอกว่าห้ามพิงอะไรนะ
ใช่เหรอ
ห้ามจับประตู
อ๋อห้ามจับประตู มีการห้ามพิงอะไรด้วยนะถ้าเขาบอกว่าห้ามหายใจเลยเจ๊
ห้ามจับประตู
ตอนนี้ เอ๊ะบอกหน่อยตอนนี้เราไปไหนแล้วลูก ดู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 
ไปไหนไปไหน
ตื่น
ถามไปไหน
ใจบนภูเขา
ตื่นตาตื่นใจเลย
กลัวที่สุดที่อยากตก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่ง
ตื่นเต้นเหรอลูก
ไปบานาน่า
สภาพนี้ยี่สิบนาที
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะขึ้นไปข้างบน
ขึ้นเขามองไปข้างล่างก็จะมีพวกน้ำ
ดูหน้าตาดูหน้าตาคนกลัวความสูง โอ้โหป้าแสงบ้านทุ่ง
หวาดเสียวเลย
เอาพออยู่นานก็ไม่รู้แล้วโอ้ my god สวย รถเต็มเลย
โอ้มีเขามีเพลงด้วยนะ
ว่ายายจะขึ้นไหวทันหรือไม่ทันเพราะไม่รอเดี๋ยวไม่งั้นเรา
โอ้
ยายเราไม่แบบ ยายตกใจ
หวาดเสียวไง
เออว่ะเนาะแม่งเออมันไม่น่ากลัวว่ะเนาะ
มันไม่นี่ไงมันแบบ อันนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไหนว่าให้เจ็ดคนเราเกินปะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ยมึงลงไปเลย
มีเด็กไง
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีเด็กเล็กน้องน้องเอ็กกับน้องอิงก็เท่ากับหนึ่งคน
โอ้ยเสียวว่ะ
หกเจ็ดแปดแปดคนเองนับได้เก้าได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยปวดหัวเลย
เป็นไงลูกน้องอิงกลัวไหมลูก
ไม่
กลัวไหมคะ ตื่นเต้นไหม
อันนี้อันนี้น่ากลัวกว่าเครื่องบินอีกพ่อ
เหรอ
นั่งกันนี่น่ะเต็มกระเช้าเลย
พี่แสงลองดูเวิร์กนี้ข้างล่างดิ ไม่เอาเจ๊ เจ๊มองซ้ายมองขวา
โอ้โหมันสูงมากนะครับ
อย่าช็อกนะอย่าช็อก
อายใครที่กลัวความสูงผมบอกเลยต้องมาโดน สูงมาก
นี่ป้าว่าป้าหวัดเสียวมากเลยนะเนี่ยป้าไม่เหมาะ
ไม่กล้ายืนเลย
นี่หน้าผาสวยนู่นหน้าผานู่นมองไปหน้าผานู่น
หน้าเนี่ย